บางคนทำนา แปลงเดียวกันแบ่งคนละครึ่ง แต่อีกเจ้าหนึ่งทำได้ข้าว ปลามากมาย อีกคนหนึ่งทำไม่ได้เลยเพลี้ยลง ก็นาก็ผืนเดียวกันแท้ๆ แต่ทำไมเพลี้ยไปลงบ้านนั้น ทำไมนาเราไม่มีเพลี้ยเลย ข้าวปลาก็ดี <coughs> แตกต่างกันด้วยกรรมวิธี แตกต่างกันด้วยกฎแห่งกรรมจากการกระทำนั่นเอง อันนี้อาตมาพิสูจน์มาได้แล้ว บางคนก็ท้องเดียวกันแท้ๆยากดีมีจนก็ไม่เหมือนกัน พ่อแม่ให้นาเท่ากัน แต่บางคนก็ทำแล้วก็ได้มรรคได้ผล ข้าวปลานาเกลือก็ทำได้มรรคได้ผลเพิ่มขึ้น ซื้อนาเพิ่มขึ้น